น้องสาวหมออู๊ดบอกว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะพี่อู๊ดหมออู๊ดก็ต้องเอ่อบอกก่อนนะคะว่าถือเป็นภารกิจหลักเลยว่าทำยังไงให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขไปกับเราแล้วน้ำสลัดหมออู๊ดล่ะมันจะหวานไหมอะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งหมออู๊ด Clinic Food and Herb
สวัสดีค่ะ หมออู๊ดค่ะนะคะหมออู๊ดผู้ช่วยศาสตราจารย์อำไพสงวนแววนะคะ ผู้สอน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากในรายวิชาอาหารเพื่อสุขภาพนะคะการกินอาหารที่ไม่ถูกสัดส่วนแล้วก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะคะจะเห็นว่าภาวะปัจจุบันนั้นมีโรคเรื้อรังนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวานเยอะมากคนไทยประมาณนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังจะเป็นเบาหวานและเป็นเบาหวานแล้วนะคะถ้าคุณไปตรวจเลือดแล้วพบว่ามีน้ำตาลอยู่เกินร้อยนั่นแสดงว่าอีกประมาณสามปีคุณก็เป็นเบาหวานแล้วค่ะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะคำว่าเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็คือว่านะคะเราจะกินยังไงไม่ให้เรานั้นมีการดื้อฮอร์โมนอินซูลินเนื่องจากว่าพวกเรากินกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเยอะนะคะกินพวกข้าวแป้งน้ำตาลเยอะโดยนะคะหมออู๊ดนะคะหรือจารย์อู๊ดนะคะของลูกศิษย์ลูกหาเราก็ถือเป็นภาระเป็นภารกิจที่ช่วยกันนะคะในการที่จะมาให้ความรู้นะคะเพื่อที่จะห่างไกลจากเบาหวานนะคะเมื่อวานนะคะเมื่อวานนั้นเราก็มีการไลฟ์สดกันนะคะในเรื่องของการทำน้ำสลัดนะคะน้ำสลัดผักเชียงดาน้ำสลัดผักเชียงดาของเมื่อวานเนี่ย นะคะจะเห็นว่าอันนี้เป็นน้ำสลัดผักเชียงดาเราใช้นะคะเราใช้ชาเชียงดาเนี่ยนะคะที่เป็นชายี่ห้อของหมออู๊ดเองเนี่ยนะคะตัวนี้เป็นงานวิจัยของเราด้วยเนี่ยนะคะเราก็เอามาทำน้ำสลัดนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าสูตรเป็นยังไงก็กลับไปดูได้นะคะที่ Facebook ของอำไพสงวนบางคนเวลากินไข่เนี่ยก็จะกินแต่ไข่ขาวไม่กล้ากินไข่แดงนะคะทีนี้ไข่แดงเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของเซลล์ประสาทเขาจะช่วยในเรื่องของความจำนะคะแล้วก็บำรุงผิวพรรณด้วยนะคะเขาจะมีเลซิตินอยู่นะคะซึ่งถือว่าเป็นสารอาหารที่ดีจากเมื่อวานเราก็จะได้น้ำสลัดที่ ไม่เหมือนกับน้ำสลัดในท้องตลาดซึ่งถ้าเป็นน้ำสลัดที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยนะคะเขาจะใช้น้ำมันพืชที่ผ่านกรรมวิธีค่ะนะคะเขาจะใช้น้ำมันปาล์มเขาจะใช้อะไรพวกนี้คำว่าผ่านกรรมวิธีหมายความว่าได้ผ่านความร้อนได้มีการให้ไฮโดรเจนแก๊สไฮโดรเจนเข้าไปนะคะซึ่งมันทำให้โครงสร้างของสายโมเลกุลนะคะของไขมันเนี่ยนะคะของ fatty acid เนี่ยนะคะเปลี่ยนรูปแบบนะคะเปลี่ยนรูปแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนรูปแบบธรรมชาติที่เราเรียกกันว่า cis form cis form กลายเป็นรูปแบบ trans form นะคะพอมันเป็นรูปแบบ trans form ปุ๊บเนี่ยร่ กายของเราก็ถือว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติมันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะเมื่อกินเข้าไปหลายๆคนคิดว่าเอ้ยฉันดูแลสุขภาพฉันไปซื้อน้ำสลัดมานะคะฉันไปซื้อน้ำสลัดมานะคะแล้วก็ จัดการเอามากินใหญ่เลยนะคะปรากฏว่าน้ำตาลที่ใช้ก็เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะซึ่งน้ำตาลทรายขาวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลกลูโคสในเลือดแล้วก็ทำให้ระดับของน้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งกระฉูดนะคะพุ่งกระฉูดจนกระทั่งร่างกายตกใจนะคะแล้วก็น้ำตาลกลูโคสที่สูงนะคะด้วยการที่เราไม่รู้เนี่ยเรากินโน่นเรากินนี่กินขนมกินข้าวขาวนะคะเข้าไป
คุณมุกครับก็ถามมาสั่งชาเชียงดาได้ที่ไหนครับ
สั่งชาเชียงดาได้ที่หมออู๊ดเนี่ยค่ะนะคะขอบคุณคุณมุกมากนะคะนอกจากนั้นคุณมุกขาพี่จะบอกว่าจะบอกว่าเรายังมีเป็นแบบแคปซูลด้วยค่ะถ้าเราไม่สะดวกนะคะที่จะชงเวลาเราออกจากบ้านไปกินข้าวที่ไหนเราก็กินนะคะเรากินก่อนที่เราจะกินอาหารเนี่ยกินตัวนี้สองแคปซูลนะคะกินตัวนี้สองแคปซูลแล้วก็ดื่มน้ำตามเพราะฉะนั้นสาร gymnemic acid ที่มีอยู่ในเชียงดาก็จะไปปิด villi ปิดปุ่มที่ลำไส้เล็กนะคะทำให้เมื่อเรากินเราก็ยังกินอร่อยอยู่นะเรายังกินข้าวอยู่บางทีเราอดไม่ได้เรากินน้ำตาลอยู่นะคะเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวนะคะบล็อกน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือดนอกจากว่าจะลดเบาหวานแล้วก็ยังลดความอ้วนได้ด้วยนะคะนะเพราะว่าความอ้วนเกิดจากน้ำตาลนะคะความอ้วนโดยส่วนใหญ่ของพวกเรานั้นจะเกิดจากน้ำตาลนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นการใช้นะคะวันนี้วันนี้นะคะนะคะวันนี้นะคะตอนนี้มีผู้เข้าชมแปดท่านแล้วเหรอคะขอบคุณมากค่ะอันนี้ก็หมออู๊ดก็ต้องเอ่อบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นงานที่หมออู๊ดเริ่มทำใหม่ๆเพิ่งจะทำได้ประมาณสักสองเดือนเนี่ยค่ะก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะคะประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วน้ำสลัดหมออู๊ดล่ะมันจะหวานไหมอ่ะมันมีน้ำตาลไหมนะอันนี้หมออู๊ดนะคะถือเป็นภารกิจหลักเลยว่าทำยังไงให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขไปกับเราน้ำตาลใส่ค่ะแต่ที่ใส่เนี่ยหมออู๊ดก็เลือกที่จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะซึ่งน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยก็มีงานวิจัยรองรับออกมานะคะว่าเขายังมีวิตามินและยังมีเกลือแร่นะคะอยู่ค่อนข้างเยอะดีกว่ากินน้ำตาลทรายขาวธรรมดานะคะซึ่งน้ำตาลทรายขาวธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยนะคะเอ่อกินได้ไม่เกินวันละประมาณหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนชาประมาณหนึ่งช้อนแค่นี้นะคะหนึ่งช้อนแค่นี้ นะคะแต่พวกเราที่กินกันเนี่ยนะคะพวกเรากินกันประมาณวันหนึ่งเป็นสิบช้อนชานะคะบางคนกินประมาณนะคะถ้ากินขนมหวานกินเครื่องดื่มหวานๆด้วยนะคะก็จะกินถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ช้อนชาซึ่งร่างกายตกใจค่ะร่างกายตกใจร่างกายตกใจร่างกายก็เลยความดันก็เลยขึ้นค่ะนะคะความดันขึ้นนอกจากนั้นแล้วน้ำตาลที่มันมีอยู่เยอะในกระแสเลือดเนี่ยเขาจะไปจับกับนะคะฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดนะคะเป็นฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เป็นน้ำตาลสะสมที่อยู่ในเลือดนะคะที่อยู่ในเลือดซึ่งตัวนี้จะบ่งชี้นะคะว่าคุณคุณภาวะเบาหวานคุณรุนแรงแค่ไหนนะคะภาวะคุณรุนแรงแค่ไหนเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเวลาไปจับกับเลือดก็เหมือนกับทำให้เลือด denature นะคะเพราะว่าฮีโมโกลบินเป็นโปรตีนก็จะ denature นะคะนอกจากนั้นน้ำตาลที่เยอะมากในเลือดเนี่ยนะคะนะคะน้ำตาลที่เยอะมากก็จะเหมือนกับว่าจะซึมลงสู่ผนังนะคะเส้นเลือดแล้วก็ทำให้เส้นเลือดปลายประสาทเนี่ยปลายมือปลายเท้าของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเกิดการอักเสบเกิดการเจ็บนะคะน้องสาวเนี่ยคือคนใกล้ชิดหมออู๊ดเนี่ยคือคุณแม่หมออู๊ดเป็นเบาหวานคุณพ่อหมออู๊ดเป็นเบาหวานน้องสาวหมออู๊ดเป็นเบาหวานแต่ตอนนี้นะคะน้องสาวหมออู๊ดบอกว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะพี่อู๊ดไม่มีอาการเจ็บแล้วนะคะไม่มีอาการเจ็บเหลือแต่ว่ารักษาให้ร่างกายมันฟื้นสภาพนะคะเพราะว่าน้ำตาลนะคะน้ำตาลที่ที่ซึมลงสู่ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบมันทำให้เกิดเป็นจุดอักเสบนะคะแล้วก็เกิดการเจ็บเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นแผลน่ะทั่วนะคะทั่วเส้นเลือดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหมออู๊ดขอพูดเรื่องเดียวก็คือเรื่องลดการอักเสบนะคะลดการอักเสบเอ่อการกินน้ำมันพืชนะคะที่ผ่านกรรมวิธีการกินน้ำสลัดโดยการไปซื้อน้ำมันพืชตามท้องตลาดที่ผ่านกรรมวิธีนะคะทำให้หลอดเลือดอักเสบทำให้ร่างกายตกใจทำให้หลอดเลือดอักเสบทำให้เกิดไขมันอุดตันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ใช้เราไม่เอาเข้าบ้านเลยนะคะน้ำมันพืชผ่านกรรมวิธีนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะจากที่ว่าเรามีน้ำสลัดเหลือเมื่อวานนะคะเรามีน้ำสลัดเหลือมาเมื่อวานเราก็แปลงนะคะหมออุ๊ดอยากสอนวิธีการนะคะแปลงรูปร่างมากินเป็นสลัดโลปูอัดอันนี้เป็นแป้งนะคะแป้งเป็นแป้งยวนนะคะนะคะเป็นแป้งยวนที่บ้านจะใช้ทำเป็นเอ่ออะไรนะพี่ต้อม
กุ้งกระเบื้อง
กุ้งกระเบื้องนะคะจะใช้แล้วก็ใช้ทำเป็นลุยสวนเนาะนะลุยสวนวันนี้เราก็มาทำเป็นแบบนะคะเป็นแบบลุยสวนสลัดโลนะคะผักที่เราใช้นะคะผักที่เราใช้นะคะมันเป็นสลัดโลปูอัดเราก็ใช้ปูอัดนะคะแล้วก็นะคะพวกผักเหล่านี้นะคะพวกผักเหล่านี้เช่นนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นกรีนโอ๊ก เป็นผักสลัดนะคะนะคะเป็นผักสลัดเป็น green oak นะคะแล้วเราก็เตรียมห่อเลยนะคะเตรียมห่อเลยค่ะแตงกวานะคะแตงกวากินนะคะใส่เข้าไปเขาจะให้ความรู้สึกกรอบนะคะแล้วนี่เป็นยอดมะพร้าวนะคะยอดมะพร้าวอ่อนๆเขาจะหวานค่ะนะคะแล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะนะแครอทรู้อยู่แล้ววิตามิน เอ เยอะนะคะวิตามิน เอ เยอะมากนะคะนอกจากนั้นเรายังใส่พวกสมุนไพรนะคะพวกโหระพา นะคะพวกโหระพาใส่เลยค่ะ นะคะพวกโหระพาแล้วก็ อืมอืมอ๋อเคล็ดลับตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นบรอกโคลีค่ะนะคะบรอกโคลีตัวนี้จะช่วยล้างแคลเซียมที่เกาะตามผนังหลอดเลือดนอกจากมีบรอกโคลีแล้วนะคะหมออู๊ดยังมีเนยแข็งค่ะนะคะตัวนี้เป็น processed cheese นะคะ processed cheese เนยแข็งเนี่ยนะคะเนยแข็งเนี่ยนะคะ เขาจะมีวิตามิน เค ทู นะคะเขาจะมีดูมาแล้วทั้งหมดเนี่ยจะชอบกินตัวนี้มากกว่าเพื่อนกินเป็นอาหารเช้านะคะจะชอบมากตัวนี้จะมีวิตามิน เค ทู นะคะ เค ทู ตัวเนี้ยนะคะมันจะล้างแคลเซียมที่เกาะผนังหลอดเลือดนะคะเขาจะล้างแคลเซียมใส่ไปเลยค่ะใส่ไปประมาณสองชิ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่บรอกโคลีบรอกโคลีเนี่ยเขามี เค ทู อยู่เยอะคือส่วนใหญ่พวกเรามักจะเจอวิตามิน เค ใช่ไหมคะ A E D K แต่ K เนี่ยพวกเราบางคนยังไม่รู้ว่ามันมี เค หนึ่ง ที่ป้องกันการแข็งตัวของเลือดและ เค ทู ตัวนี้จะล้างเหมือนกับจะกำจัดแคลเซียมนะคะซึ่งเป็นสาเหตุของหลอดเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยนะคะหลอดเลือดหัวใจอุดตันที่ต้องไปบอลลูนเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่เนี่ยนะคะพวกนี้จะช่วยได้เขามี เค ทู นะคะ เค ทู จะทำหน้าที่เก็บแคลเซียมที่อยู่ในเส้นเลือดนะให้กลับไปอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่นะคะโอ้ยลืมลืมใส่ปูอัดค่ะ ลืมใส่ปูอัดปูอัดใส่เยอะๆหน่อยอร่อยนะคะตัวนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะคะจะเห็นว่าในขณะนี้นะคะในขณะนี้อันนี้หมออู๊ดกำลังกำลังม้วน นะคะกำลังม้วนใส่ชีสเยอะหน่อย ใส่ปูอัดเยอะหน่อย
เนื้อเนื้อเลยนะครับ
เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อเดี๋ยวเสร็จงานจะได้กินใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะเสร็จงานจะได้กินโอเคค่ะแผ่นตัวนี้แผ่นก๋วยเตี๋ยวนี้ก็จะมีความแน่นพอสมควรเลยนะคะเนี่ย นะคะเขาจะมีความแน่นพอสมควรเลยเอาละเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่งเส้นนะคะเสร็จแล้วหนึ่งเส้นค่ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อะครับ
ตอนนี้กำลังหั่นค่ะ ตอนนี้กำลังหั่น นะคะกำลังหั่นเอ่อ สลัดโรนะคะกำลังหั่นสลัดโรคือจริงๆพอใส่ถุงมือแล้วเขาก็ประมาณว่า นะคะค่อนข้าง โอ้ย เขาค่อนข้างจะเหมือนกับว่าเขาเขาติดกันค่ะ แป้งเขาจะติดกันกับถุงมือ นี่ค่ะ น่ากินมากไหมคะ
น่ากินครับ
นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำสลัดของเราวันนี้เรามีเป็นน้ำสลัดนะคะดั้งเดิมของเราที่เราทำเอาไว้หมออู๊ดบอกแล้วว่าตีเอาไว้เถอะค่ะถ้ามีคนเป็นเบาหวานมีคนเป็นโรคไขมันหลอดเลือดเนี่ยให้ตีสูตรนี้เอาไว้เลยนะคะนะคะตีสูตรนี้เอาไว้เลยค่ะนะคะตอนนี้หมออู๊ดกำลังนะคะตักนะคะอันนี้คือน้ำสลัดนะคะที่คุณภาพดีมาก นะสุดๆนะคะบอกได้เลยว่าสูตรนี้ไม่เหมือนของใครไม่มีขายในท้องตลาดแต่อยากให้บ้านที่นะคะดูแลสุขภาพนะคะไปซื้อมานะคะแล้วก็มาปั่นเองทำเองนะคะนี่คือน้ำสลัดนอกจากนั้น
น้ำสลัดนี้ได้มาจากไหนอะครับ
ทำเองค่ะ
ทำเองนะครับ
ทำเองค่ะพี่โอม นะคะ ค่ะคลิปที่แล้วอะค่ะเราเมื่อวานเนี่ยค่ะเราทำน้ำสลัดกันนะคะทำน้ำสลัดกันนะคะเป็นน้ำสลัดที่คุณภาพดีมากและวันนี้นะคะวันนี้เนื่องจากว่าปูอัดนะมันเป็นอาหารที่มักจะต้องกินกับวาซาบินะคะเพราะฉะนั้นหมออู๊ดก็เลยนะคะก็เลยเอาวาซาบินะคะวาซาบินะคะใส่ลงไปด้วยค่ะนี้เราเป็นน้ำสลัดนะคะเชียงดานะคะวาซาบิเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จัดการ นะคะหยอดเลยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็เวลากินต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่ากินวาซาบิพวกเราก็ทราบกันอยู่แล้ว ว่านะคะวาซาบิเนี่ยกินแล้วน้ำตาแบบแทบร่วงนะคะแต่ก็ได้อารมณ์ความรู้สึกแบบอาหารญี่ปุ่นด้วยวันนี้เป็นการผสมผสานกันหลายชาตินะคะนะคะเป็นน้ำสลัดนะคะเหมือนกับพวกมายองเนสอะไรพวกนี้แล้วก็ผสมนะคะกับวาซาบิซึ่งมักจะเป็นลักษณะของอาหารแบบญี่ปุ่น นะคะแล้วก็มาผสมกับ พืชนะคะผักทางเหนือของประเทศไทยเราก็คือเชียงดานะคะผสมกันสามประเทศเลยนะคะเนี่ยนะคะอ้าวตอนนี้กำลังจะหล่น <laughs> ตอนนี้กำลังจะหล่นค่ะ นี่ค่ะมากเลยค่ะก็ตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็คนที่ชมอยู่ทางบ้านทุกคนเรามาช่วยกันนะคะนะคะหมออู๊ดอาจารย์อู๊ดถือว่าเป็นภารกิจนะคะของหมออู๊ดในการที่จะมาให้ความรู้นะคะแล้วก็ดูแลใครก็ตามไม่อยากเป็นเบาหวานใครที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วหรือใครที่อยากหายปวดจะหายป่วยจากเบาหวานนะคะก่อนที่เราจะกินตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะกินตัวนี้นะคะในนี้มีน้ำตาลอยู่นิดนึงเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะอยากกันนั้นเลยนะคะเราจะกินชาก่อน เราจะดื่มชาก่อนนะคะ อันนี้เป็นชาเชียงดาค่ะ นะคะเป็นชาเชียงดาชาเชียงดานะคะนะคะเดี๋ยวเราจะกินตัวนี้เป็นอาหารสุขภาพของเราหลอดเลือดเราสะอาดการไหลเวียนการไหลเวียนของเลือดเราดีแล้วก็เพิ่มค่า เอช ดี แอล ลด แอล ดี แอล นะคะประสิทธิภาพของเลือดไหลเวียนดีไม่เป็นหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของปลายมือปลายเท้าดื่มชาเชียงดาก่อนนะคะ
ดื่มแล้วเป็นไงบ้างครับ
หอมมากเลยค่ะพี่โอมอ่ะพี่โอมอะลองดื่มมั่งนะอย่าถือว่าเป็นวัยรุ่นแล้วไม่ยอมดื่มของพวกนี้นะ จะบอกว่าหอมมากๆเลยค่ะ นะคะนะคะหอมมากเพราะว่าหมออู๊ดได้ผสมสูตรนะคะหมออู๊ดได้ผสมสูตรที่เป็นของตัวเองนะคะเอ่อด้วยความที่เราเป็นแพทย์แผนไทยนะคะเพราะฉะนั้นชาเชียงดาของเราจะเป็นซองใหญ่ก็คือโดสที่ดูแลรักษาสุขภาพนะคะเราใช้ความรู้ทางด้านแพทย์แผนไทยแล้วก็ใช้เก๊กฮวยแล้วก็ใช้มะตูมนะคะแล้วก็เซนิมอนมะตูมเนี่ยก็จะบำรุงหัวใจนะคะทำให้ไม่หงุดหงิดทำให้รู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็ซินนามอนนั้นก็จะทำให้เขาเรียกว่ากระบวนการเผาผลาญระดับเซลล์ของพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะซินนามอนหรือว่าเรียกว่าอบเชยทำให้เมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตสมบูรณ์นะคะไปยังไงนะคะใครสงสัยอะไรยังไงก็เชิญนะคะเชิญ inbox เข้ามาได้เลยค่ะมาพูดคุยวิธีการได้เลยค่ะแล้วหมออู๊ดก็จะมีความรู้ดีๆแบบนี้นะคะอยากให้ผู้ป่วยเบาหวานหายค่ะนะคะเป็นภารกิจของหมออู๊ดนะคะอยากให้ผู้ป่วยเบาหวานทุกคนมีความสุขค่ะแล้วก็จำเอาไว้นะคะว่าเราสามารถกลับมาหายได้ค่ะนะหายได้เรารับรองเลยค่ะนะคะหายได้ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมนะคะมาลองชิมชิ้นนี้แล้วกันนะคะมาดูว่าน้ำสลัดเอ่อขออนุญาตนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างติดดึกหนักตอนนี้ไม่ได้เตรียมแล้วนะคะขออนุญาตค่ะ อืม แล้ว เวลากินต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้เขามีเอ่อวาซาบิอยู่ด้วย
เป็นไงบ้างคะ
อืมขึ้นจมูกมากเลยค่ะ ขึ้นจมูกนะคะกลิ่นของปูอัดเนี่ยไม่มีเลยไม่คาวเลยค่ะ นะคะอร่อยแล้วก็กินโดนพวกชีสด้วยชีสเนี่ยหอมนะคะหอมแล้วก็แบบทำให้มันดูเข้มข้นขึ้นนะคะ พวกชีสเนี่ยเขามีวิตามิน เค ทู เยอะเพราะว่าในกระบวนการทำชีสมันต้องผ่านการหมักของเชื้อจุลินทรีย์นะคะชีสจะมีโปรตีนเยอะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวานเมื่อก่อนน้องสาวอะน้องพรอะเขายังคิดว่าเฮ้ยพี่อุ๊ดกินได้เหรอมันเป็นชีสอะไรพวกนี้บอกเธอกินไปเลยหลอดเลือดเธอจะได้ไม่อักเสบเธอกินไปเลยนะเขามี เค ทู และเขาเป็นโปรตีนนะคะโปรตีนหมักนะคะเอาเฉพาะโปรตีนเวย์โปรตีนนะคะมาหมักเพื่อให้เกิดชีสค่ะวันนี้หมออู๊ดก็รบกวนเวลานะคะแค่นี้นะคะขอได้รับความขอบพระคุณจากหมออู๊ดค่ะสวัสดีค่ะ